สวัสดีครับคุณฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวติริเดชงามเหลือหรือว่าธันชนนงามเหลือนะครับพูดคุยกันนะครับสาระดีๆเช่นเคยนะครับวันนี้ มีประเด็นนะครับที่ผมหยิบยกมาจากรายการสถานีประชาชนนะฮะ อยากจะมาเตือนภัยนะครับรูปแบบของ ธุรกิจ ที่เรียกได้ว่ามีการเปิดตู้เติมเงินแต่ว่าไม่ตรงปกนะฮะ วันนี้มีการตรวจสอบพบว่าการขออนุญาตนั้นเป็นขายแบบตรงขายผ่านทางสื่อ แต่ว่าสุดท้ายนะครับสร้างเครือข่ายเราไม่ได้บอกว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นไม่ดีนะ แต่ผลปรากฏว่ามันไปเกี่ยวโยงกับแชร์ลูกโซ่หรือไม่อย่างไรนะไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับคุณฟังครับเพื่อเป็นการรู้เท่าทันครับ
เขาไม่จ่ายมาห้าเดือนเดือนที่หกแล้วนะคะ
ณณตอนนี้นะ
แล้ว จ้าตั้งแต่ตุลามาเลยเขาไม่จ่ายเลย
นี่คือแผนการตลาดของตู้ที่ว่ามานี้
ใช่ค่ะ
ที่ว่าตำรวจไปตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะแต่ดูเหมือนว่าคุณป้าเนี่ยได้ตู้ถูกต้องไหม
ได้ตู้
แล้วมีตู้ไหนที่ใช้ไม่ได้
แต่ว่าตู้ตู้ตู้เอามาสองตู้แต่อีกตู้หนึ่งใช้ได้
อ่า
แล้วก็พออีกตู้หนึ่งมันดูดไฟมันช็อตมันดูด
อ๋อ
เวลาใครมาเติมแล้วมันดูดอะค่ะ
เติมเงินคือเติมเงินได้จริงไหม
เติมไอ้ไอ้ตู้แรกได้จริง
วิธีการเติมคือยังไงฮะ
ก็เอาสอดเข้าไปนะคะก็มีหมายเลขของเราอะ
เออ
ค่ะเขามีมีรหัส
ครับ
ค่ะมีรหัสแล้วก็แล้วก็เอาเงินสอดเข้าไป
เออ
แล้วก็เติมเงิน
เติมเงินกดตามตัวเลขที่แบบว่าคนที่อยาก
ค่ะแล้วก็ก็ก็เสียสองบาท คนที่จะมาเติมเสียสองบาทร้อยร้อยหนึ่งเสียสองบาทเงี้ยค่ะจะเติมสิบบาทก็เสียสองบาท
อ๋อ เราได้เงินจากตู้นั้นด้วยไหมฮะ
ได้ค่ะตู้นั้นเป็นของเรา
ได้มา เออ
กุญแจก็อยู่กับเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งคือเป็นยังไงฮะ
แต่ตู้นั้นตู้นั้นเขาให้เรามาเนี่ยเขาให้เงินมาในตู้สองพันบาท
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหักไปเหรอหรือว่าให้มาเลย
แล้วก็ ให้ให้มาเลยเขาให้มาในนั้นเลยแต่ทีนี้มันไม่พอคนมาใช้เยอะหนูก็ต้องเอาเงินส่วนตัวเติมลงไป
น่ะ
โอ้เติมไปในตู้แล้วตัวเลขขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
คนมาใช้เยอะด้วย
ทุกได้ทุกค่ายทุกเครือข่าย
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็
เติมได้จริงแต่ใช้ได้ตู้เดียว
ไม่อีกตู้หนึ่งเอามาแล้วมันช็อตเลยไม่เอาเอาไปคืนบริษัทเลย
แล้วเขารับคืนไหมฮะ
แล้ว
คืนค่ะ
รับคืนได้นี่คือกรณีของคนของคนที่ที่มีตู้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถามข้างล่างแค่ยกมือก็ได้ฮะใครที่ลงทุนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ตู้มีไหมฮะ
โหเกือบทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งนั้นเลยเหรอ คือคือลงทุนเป็นหลักล้านแต่ว่าไม่ได้ตู้ เดี๋ยวถามนะเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามพี่เคนโดหน่อยเพราะเป็นคนรับเรื่องรับเรื่องนี้
ครับ ครับ
เอ่อใช่แชร์ลูกโซ่ยุคใหม่ไหมฮะ
คือมันเป็นยุคอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะปกติแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็อาหารเสริมบ้างสกินแคร์บ้างแต่นี่คือแชร์ลูกโซ่โทรคมนาคมแห่งชาติ นึกออกไหมฮะ
เอ่อเอ่อ
เขาเอาลายเส้นของกสทช.
มาทำซิมยามาทำตู้อย่างที่ป้าบอก และก็บอกว่าจะมีการได้เงินเป็นวันเป็นวันเป็นวัน คือใช้แผนแบบแชร์ลูกโซ่
จ่ายเป็นวัน อืม
ก็คือจ่ายแบบ
อืม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ากฎหมายของกสทชคือห้ามเอาลายเส้นมาทำเป็นขายตรง แต่สรุปว่าบริษัทนี้เนี่ยทำไมคนถึงเสียหายเยอะ เพราะคุณเต๋เริงฤดีเนี่ยเขาจะมีการพูดบนเวทีตลอดเวลาคนที่เพิ่งโดนจับไปนะฮะ
อืม
ว่านี่คือ กิจการโทรคมนาคมที่เขาได้ลายเส้นมาจากกสทชอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบอกว่า เขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะกสทชเนี่ยเหมือนเป็นแบ็คให้เขา
อ้างชื่อ
อ้างเลยอ่ะทุกคนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อย่างนี้กสทชก็ก็เสียหายด้วยสิฮะ
นี่คือลงทุนเพราะกสทชป่ะ เนี่ยแหละฮะกสทช ต้องดูตัวเองแล้วนะครับท่านว่าท่านเนี่ยอนุมัติลายเส้นให้ไปทำแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไรถ้าเป็นอาหารเสริมผมจะไม่ว่าเลยนะฮะมันก็ดาดดื่นกันไปแต่นี่คืออากาศนะฮะเป็นโทรคมนาคมซึ่งเป็นสมบัติของชาติเป็นสมบัติของประชาชนแต่วันนี้มีคนคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาจะทำแชร์ลูกโซ่และไปขอกสทชว่าขอ
อืม
ลายเส้นหน่อย แล้วกสทชก็ให้เขามา
อืม
และที่สำคัญกสทชรู้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วว่าเขาเอาไปทำแบบขายตรงแต่ก็ได้แค่ประกาศออกมาเฉยๆ
อืม
ถ้ายุตินะครับในการตัดสัญญาณตั้งแต่กรกฎาคมปีที่ผ่านมา
ครับ
จะไม่มีผู้เสียหายใช่ไหมฮะใครลงหลังกรกฎาบ้าง
หมดเลย
หมดเลย
<laughs> หมดเลย
อ่า
ถ้าถ้าเกิดว่าตัดสัญญาณตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วไม่มีความเสียหายขนาดนี้นะครับ
ลงเยอะด้วย
ครับแต่อย่างนี้ถ้าเกิดกสทชเนี่ยคุณเราพยายามเชิญทุกหน่วยงานอยู่แล้ว
ฮะ
ท่านไม่ได้มานะฮะถ้าเกิดมาก็อยากจะคุยแบบว่าให้ให้ครบองค์ประกอบเหมือนกัน
ครับ คือวันนี้ที่รู้สึกแบบแทนประชาชนคือเราจับแล้วดำเนินคดีแล้วแต่กสทชยังปล่อยสัญญาณให้แม่ทีมบางคนไปขายซิมเถื่อนอยู่เลยทุกวันนี้ยังไลฟ์ยังแบบปากดีว่าโดนจับไม่เห็นเป็นไรเลยกสทชยังให้ลายเส้นอยู่เลยฉันก็ยังสามารถขายได้ตามปกติ
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าผู้ก่อเหตุเอาไปแอบอ้างต่อเอาชื่อไปแอบอ้างเอาโลโก้ไปแอบอ้างด้วย
เอาไปแอบอ้างต่อ เพราะเขารู้สึกว่าการจับเนี่ยมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไร
โอ
เพราะว่ากสทชยังให้สัญญาณเขาอยู่
้
อืม
เขาเลยคิดว่าการจับเนี่ยเป็นเรื่องของปาหี
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืมเอ้แล้วยังไม่ได้ถอนใบอนุญาตผมเห็นเหมือนมีการแถลงข่าวตั้งโต๊ะกันบอกว่าจะมีการถอนใบอนุญาต
ครับ ยัง ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ถอนครับ
อืม
แล้วเราก็ทวงถามเรื่องการถอนใบอนุญาตมานานมากๆแล้ว
ครับ
แล้วเราไม่ได้รับคำตอบไงครับว่าเมื่อไหร่ถอนนะแต่เวลาให้ทำไมให้ง่ายจังเลย
อืม
อืม
นะครับแล้วปล่อยมาเนี่ยนะครับอาทิตย์ดูให้ตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหมทุกคน หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดแชร์ลูกโซ่นี้หลอกคนด้วยคำว่ากสทชมาหกปี
แอบอ้างนะแอบ
อืม
แอบอ้างกสทชเนี่ย
อ้างชื่อเอาโลโก้ไป
ทุกวันนี้ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่ไหมคะ
ยังทำอยู่
ดำเนินธุรกิจปกติเลยครับ
ณวันนี้ที่เรานั่งคุยอยู่ธุรกิจนี้ยังคงดำเนินต่อ
แม่ทีมยังไลฟ์อยู่เหมือนเดิมยังขายซิมเถื่อนเหมือนเดิม
ยังทำอยู่ยังทำอยู่
ยังมีการรวมคนที่แบบว่าจะไปต่อเพื่อไปลงทุนในวงต่อไป
อืม ครับ
บอกว่าเต๋โดนจับไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปลงอีกวงหนึ่ง
ฮะเอ๊ะทำไมมีวงหนึ่งหมายความว่าเพราะเราเราถามผู้เสียหายด้านล่างเนี่ยเขาอ้างว่าลงทุนไปเช่นสี่ล้าน
ฮะ ครับ
ไม่เคยเห็นตู้ได้จับตู้เลยแต่ว่าคุณป้าอีทเนี่ยยังได้เห็นตู้บ้าง
อืม
ได้ค่ะ
วิธีการเขามันเหมือนกับคดีใหญ่คดีหนึ่งฮะเป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
คือจริงๆแล้วไอ้ตู้ไอ้ซิมเนี่ยมันเป็นแค่ด่านหน้าเฉยๆมันไม่ใช่ธุรกิจที่เกิดขึ้นจริงนะครับเขาก็มาเป็นด่านหน้าเฉยๆว่าฉันน่ะเป็นผู้ประกอบการโทรคมนาคมแต่จริงๆแล้วแผนที่เป็นรายได้มันอยู่ข้างหลังก็คือแผนจ่าย
อ่า อืม ครับ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงทุนสมมุติห้าสิบล้านห้าร้อยวันก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
ครับ
อันนี้คือแผนระดมทุนที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วเขาใช้กสทช.ใช้ซิมใช้ใบอนุญาตในการดำเนินกิจการแต่จริงๆแล้วกสทช.ก็ออกมาพูดเองด้วยซ้ำว่าการเติมเงินเนี่ยน้อยมาก
อืม
ธุรกิจที่เกิดขึ้นจากซิมแทบจะไม่เกิดเลยรายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการระดมทุนทั้งนั้นอันนี้กสทช.ท่านเห็นหมดนะครับแต่ปัญหาคือทำไมท่านยังไม่ยึดใบอนุญาตที่ผมไม่รู้จะถามใครเดี๋ยวต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเพราะว่าผมไม่รู้จะถามใครจริงๆฮะ
โอ้ นั้นนั้นเดี๋ยวถามถามท่านรองได้ไหมเพราะว่าเราอยากให้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันแล้วก็มีทางออกว่าพี่เคนโดเนี่ยเปิดประเด็นมาอย่างนี้แล้ว
ฮะ ครับ
นะฮะอีกอย่างหนึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากด้วยฮะท่านรองครับเรื่องนี้นี่มีมีทางออกไหมฮะท่านสุนทรนะ
อ่า ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ยมายื่นเรื่องกับทางสวนะฮะทางวุฒิสภาเนี่ยเมื่อประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภานะฮะ
สิบเอ็ดค่ะ ค่ะ
ทางเราก็รีบรับเรื่องขึ้นมาแล้วก็พิจารณากันในกรรมาธิการว่าจะต้องเรียกหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้เข้ามา
ครับ
ตรวจสอบดูมาคุยกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็พอดีเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทางกรรมาธิการของทางสสเนี่ยเขาก็เริ่มตรวจสอบพอดีนะครับผมก็เลยได้เข้าไปสังเกตการณ์ในกรรมาธิการของสสนะครับก็ต้องขอชมว่าทางกรรมาธิการของสสแล้วก็หน่วยงานของทางตำรวจนะฮะทาง
อืม
ตำรวจสืบสวนกลางทางปปงเนี่ยดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว
ครับ เร็วมาก
นะฮะหลังจากที่เราประชุมกัน
ค่ะเร็วมากเลย
อืม
อาทิตย์ที่หนึ่งปุ๊บเนี่ย วันรุ่งขึ้น
ครับ
ก็ดำเนินการเลยโดยโดยทางทางผู้เสียหายเนี่ยก็กระตือรือร้นที่ไปไปทำตามคำแนะนำแล้วก็ดำเนินการ
ฮะ จริง จริงๆแล้วผมเสริมนิดนึงนะ
อืม
ครับ
ครับทางปสต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่คือท่านรับเรื่องไว้นานแล้วนะครับแต่ท่านไม่
อืม
อ่า
ได้มานั่งโบกเวกโวยวายบอกใครว่าท่านทำเรื่องให้กับเรา
อืม
ฮะ
ท่านรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ทำสำนวนมาเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเป็นข่าวเป็นร้อยสำนวนแล้วนะครับ
อืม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 
แต่ท่านไม่ไม่ประกาศ
ครับ
นะฮะท่านก็ทำของท่านจนทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องสื่อมวลเออพี่น้องทั้งหมดเนี่ยฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้รับการสอบสวนเกือบหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
โอ้คือว่าทำในทางลับด้วย
อืม
ใช่ทำในทาง
อืม
เออ
ลับครับ
อืม
ฮะดังนั้นเนี่ยคือวันนี้เห็นเห็นฉากหน้ามาแล้วว่าเราดักทางได้อยู่
อืม
แล้วแล้วท่านรองเนี่ยมีการประสานยังไงแล้วก็เป็นไปตามที่เราพูดคุยตามเบาะแสของผู้ร้อง
ครับ
เพราะว่าคุณเคนโดก็พาผู้เสียหายไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอก
เราเราเห็นอะไรจุดสำคัญเราถึงแบบเดินหน้าเต็มที่เต็มสูบเลย
คือจริงๆผมคิดว่าความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ยคือประชาชนเข้ามาร้องถึงเราเนี่ยมันมันเหมือนคล้ายๆกับว่าโอ้โหเขาไปร้องที่อื่นร้องตรงนู้นตรงนี้แล้วมันก็ ไม่ยังไม่ได้เกิดการขับเคลื่อนอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ผล
พอถึงเราเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเหมือนเราต้องผลักดันให้เต็มที่แหละเพราะว่าประชาชน
ต้องขอบคุณท่านมาก
อืม
ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
แสดงว่าท่าน
ทำให้หนูตา
แสงแสง
สุนทร
สว่างเลย
แสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ
ค่ะ
ค่ะ เห็นปัญหามาโดยตลอด และดิฉันเชื่อว่าเห็นทั้งวงจรด้วย ใช้คำว่าทั้งวงจรนะแต่วันนี้เราเปิดประเด็นด้วยจะตัดวงจรแชร์ลูกโซ่ออกไป
ครับ อืม
ท่านมองเห็นแสดงว่าต้องเห็นทางออก
ครับ ก็ตั้งแต่ตอนกรณี The Icon เนี่ยผมเคยอภิปรายไปทีนึงแล้วว่าไอ้เรื่องธุรกิจฉ้อโกงประชาชนหลอกลวงอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคือรัฐรัฐบาลเนี่ยรัฐเนี่ยควรจะต้องทำการป้องกันก่อนที่เหตุมันจะบานปลายนะฮะผมก็เสนอข้อข้อแนะนำไปว่ามีห้าข้อที่ว่าเอ่อเราควรจะป้องกันยังไงบ้าง
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอันไหนที่ดีเนี่ยรัฐบาลนำไปใช้เถอะเรา
ห้าข้อมี
อืม
เต็มใจ
อะไรบ้างคะท่าน
ห้าข้อนี่นะครับก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเออแชร์อะไรสักอันนะ
ครับ
อ่า เขาติดคุกถูกตัดสินจำคุก ห้าหมื่น ปีใช่ไหม
ห้าหมื่นปี
Forex ครับ
อ่า ฟอเร็กนะฮะ
Forex ทรีดีครับ
อืม
ทราบไหมฮะว่าแชร์แม่ชม้อยเนี่ยถูกตัดสินจำคุกเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปี
ครับ
อืม
แต่แต่แต่ติดจริงก็คือแค่เจ็ดปีแปดเดือนเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเองเพราะว่ามันมีกฎหมายบางข้อเนี่ยจำกัดเอาไว้ว่า
ครับ
ไม่เกินยี่สิบ
ห้ามห้ามจำคุกเนี่ยเกินยี่สิบปีนะฮะ
ค่ะ
ในกรณีแชร์แม่ชม้อยเนี่ยก็โดนยี่สิบปีแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษไปอีกสองครั้ง
ครับ
สุดท้ายก็คือติดเหลือแค่นี้ผมก็เสนอว่าเราควรจะแก้ข้อกฎหมายเนี่ยเพื่อให้การลงโทษเนี่ยให้มันให้มันสมดุลกับความเสียหาย
หนักมากขึ้น
นะฮะ
อืม
คือยกระดับเลย
ความเสียหายเนี่ยมันเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านอันนี้มันเป็นมันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะฮะ
ฮะ ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า เสนอให้มีการเพิ่มอายุความเพราะอย่างกรณีอย่างแชร์ชาร์เตอร์เนี่ย อายุความแค่ยี่สิบปีผู้ที่เป็น ตัวเจ้ามือแชร์เนี่ยเขาก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ ยี่สิบปีกลับมาเดินเฉยๆในเมืองไทยสบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเมื่อมันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันควรจะต้องแก้อายุความเนี่ยให้มัน ผมว่าน่าจะเหมือนกับกับมันเป็นอาชญากรรมใช่ไหมมันควรจะเหมือนอาชญากรเนี่ยก็ควรจะไม่มีอายุความเลยด้วยซ้ำ
ครับครับ ครับ
นะฮะเพื่อที่ให้คนเหล่านี้เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะได้รู้สึกสักนิดนึงว่าเอ้ยมันโทษมันรุนแรงนะนะครับแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยเออผมมีผมมีให้ให้ทางทางทีมงานตรงนี้มาก่อนใช่ไหมครับอ่ะ
ฮะ เป็นข้อมูลสไลด์ใช่ไหมฮะแต่เอาที่เรียกว่าเท่าที่ที่ท่านเล่าได้ก็ได้ฮะ
โอเค ข้อที่สองเนี่ยคือว่าผมแนะนำไปว่าควรจะต้องเนี่ยมีการเขาเรียกว่า one stop alert นะฮะอันนี้ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยก็คือเกิดจากพอเกิดปัญหาชาวบ้านไปไปร้องที่สน.สน.อาจจะรับเรื่องหรือไม่รับเรื่องแต่ละเรื่องมันก็ไปจบอยู่แค่ตรงนั้นหรืออย่างในกรณีนี้เนี่ยกสทช.เนี่ยโอ้โหตอนแรกเนี่ยที่จริงเหมือนจะเป็นฮีโร่ของงานนี้เลยนะฮะเพราะจากที่เราที่เราพูดคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่เดือนมีนาพอ
อืม อืม
ใช่ครับ
ทราบเรื่องเดือนกุมภาแล้วเข้าไปตรวจสอบมีนาปีที่แล้วนะฮะปีหกเจ็ด
ครับ
แต่กว่าจะขยับอะไรเนี่ยมันมากรกฎาคมหกเจ็ดธันวาหกเจ็ดจนมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยที่จริงแล้วถ้าเผื่อว่าเราไปแจ้งกรณีอย่างนี้เนี่ยแล้วหน่วยงานหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดความน่าสงสัยนะฮะ
อืม
ทางกสทชเนี่ยเขาถึงขนาดว่าออกมาแถลงว่าอันเนี้ยน่าจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะฮะซึ่งจริงๆถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะส่งเรื่องต่อให้กับทางฝ่ายตำรวจหรืออะไรนี้เพื่อเร่งเข้าไปตัดวงจรนี้ก่อนเพราะ
ครับ
ครับ
เราไม่อยากให้การความเสียหายมันบานปลายออกไป
เป็นเพราะว่ามีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องในในเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับฮะ
ฮะ
ซึ่งอย่างสคบเองเนี่ย <laughs> อย่างตอนกรณีดิไอคอนหรือว่าแม้แต่กรณีนี้ก็ตามเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมก็ได้ยินว่าจากข้อเสนอผมที่บอกว่ามี one stop alert เนี่ยอยากจะให้บูรณาการทั้งหมดเลยหน่วยงานทั้งหมดก็เหมือนว่าทางท่านรัฐมนตรีที่ดูแลสคบเนี่ยก็ให้นโยบายมาว่าจะมีการบูรณาการหกหน่วยงานนะฮะผมก็อยากจะให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นเร็วๆนะฮะเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยประชาชนผมทราบข่าวบางคนเนี่
ครับ อืมอืม
ครับ
ยโอ้โหถึงกับ
คือมันมันมันหนักมาก ผมพูดได้เห็นนะครับว่าการทำงานของหน่วยงานหนึ่งวัน
อืม
กับการรอของผู้เสียหายหนึ่งวัน มันคนละอย่างกันนะครับ
อืม ครับ
การช้าของหน่วยงานหนึ่งวัน อาจจะเออระเหยลอยชายอะไรก็แล้วแต่แต่การช้าของผู้เสียหายคือบางคนเขาสิ้นชีวิตนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ครับ
บางคนเขาสิ้นเนื้อประดาตัวทุกวี่ทุกวันนะครับ คุณจะมาช้าไม่ได้นะครับ ขั้นตอนเพราะว่าชีวิตคนหนึ่งวัน กับชีวิตการทำงานของคุณหนึ่งวันมันไม่เท่ากันนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี
ฮะ
one stop alert เนี่ยพอมีใครแจ้งไปปุ๊บเนี่ยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับกรณีฉ้อโกงประชาชนเนี่ย
อืมอืม
ทุกหน่วยงานก็บูรณาการเลยส่งข้อมูลถึงกันสมัยนี้มันคลิกเดียวมันก็ถึงกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ก็ถือเป็นกรณีตัวอย่างได้เลยไหมว่าถ้าเกิดว่าแหมมีคนไปร้องตามที่ต่างๆแล้วเงียบแต่สุดท้ายแล้วผมสังเกตหลายคดีนะ
ครับ
ไปสวปุ๊บคดีไว
อืม
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็อาจจะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมก็รู้สึกว่าผมเข้าใจว่าประชาชนเนี่ยไปร้องมาหลายที่แล้วจนถึงเราเนี่ยซึ่งจริงๆเป็นหน่วยงานนิติบัญญัตินะครับแต่ว่าหน้าที่เราก็ต้องต้องช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างนะฮะ
ครับ อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงเราเราก็จะผลักดันให้เต็มที่เรียกหน่วยงานทุกส่วนเนี่ยให้เข้ามาแล้วก็มาคุยกัน
ฮะ
ค่ะ
โดย
อืม
ธรรมดาแล้วเนี่ยเราบางทีเนี่ยถ้าไปทีละหน่วยงานมันก็คุยกันทีละทีใช่ไหมเราก็คือเรียกมารวมทั้งหมดเลยแล้วก็คุยว่ามันเกิดปัญหาอะไร
อ๋อ นี่เป็นวิธีการแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตามรายงานข่าวเมื่อวันที่
งั้น ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยบอกว่าสำนักงานกสทชนะฮะจ่อที่จะถอนใบอนุญาต
ครับ
อืม
จอจอ
อ่า
ที่ยังจ่อมาตั้งแต่กรกฎาแล้วครับ
อ่าอ่าก็อยากก็อยากจะให้ช่วยกันนะถือว่าเวทีนี้เป็นเป็น
ฮะ ฮะ
อ่ะ
ทางออกแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นั้นเดี๋ยวท่านตัดไปครับ
ก็แสดงว่าเขาขยับแล้ว แต่ว่าอยู่ระหว่างการ
คือคือคือเป็นอย่างนี้ด้วยนะว่า
ค่ะ
เขาจ่อแต่ตอนนี้ผู้เสียหายไม่จ่อแล้วนะครับมติผู้เสียหายคือจะฟ้องร้องกสทชเอาค่าเสียหายนะครับจริงไม่จริงครับ
อ่า
จริงค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ความจริงรายการเชิญแล้วค่ะแต่ว่าท่านติดภารกิจจึง
อืม
ครับ
ไม่สะดวกที่จะมาออกรายการนะคะเมื่อสักครู่นี้ได้ข้อสรุปจากทางท่านวุฒิสภาไปน่าสนใจเรื่องของการแก้ไขข้อกฎหมายเรื่องของตั้ง
อืม
one stop service แก้ไขปัญหาเรื่องของแชร์ลูกโซ่เดี๋ยวจะวกกลับมาถามใหม่ว่าใครควรจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆเสียทีแต่วันนี้คุณผู้ชมขาในสตูดิโอคุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าผู้เสียหายมากันเยอะ
ครับ อืม อืม
ช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าทางออกเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าอยากจะเตือนภัยให้ประชาชนได้รู้เท่าทันกันนะครับกับธุรกิจที่อาจจะไปยึดโยง แอบอ้างเรื่องของ หน่วยงานที่ ให้ใบอนุญาตนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการสร้างความเสียหายเกิดขึ้นนะครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับมาติดตามกันต่อนะครับในรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวติริเดชงามเหลือนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณฟังก็คงได้มีการติดตามกันไปแล้วนะครับในเบื้องต้น ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ อาจจะไปเกี่ยวโยง กับแชร์ลูกโซ่หรือไม่อย่างไรเป็นแชร์ลูกโซ่รูปแบบใหม่หรือไม่ไปฟังกันต่อนะครับ
การเฉลี่ยเงินคืนอยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรท่านคะปปงค่ะตอบได้
ครับ ขออนุญาตนะครับ ทางปปงนะครับ ถ้าเกิดว่าสำนักงานปปงนะครับ โดยคณะกรรมการธุรกรรม หรือเลขาธิการปปงนะครับ มีคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินนะครับ ซึ่งคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินเนี่ยมีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ เมื่อมีคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินแล้ว ก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ การประกาศในราชกิจ ราชกิจจานุเบกษาก็เพื่อให้ผู้เสียหายทราบนะครับ เมื่อผู้เสียหาย ผู้เสียหายสามารถตรวจได้จากหนึ่งเว็บไซต์สำนักงานปปงนะครับ สองก็คือเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษา ก็จะทราบรายละเอียดว่า มีคดีไหนบ้างที่สำนักงานปปงยึดอายัด แล้วมีพฤติการแห่งคดียังไงนะครับ หรือตรงกับลักษณะคดีที่เราถูกฉ้อโกงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราจะสามารถตรวจได้นะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับ เมื่อไปยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย ประการแรกคือหนึ่งเรื่องของ ใบแจ้งความนะครับ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันที่สองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพิพากษาของศาล ถ้ามีคำพิพากษาของศาลให้ ชดใช้หรือว่าให้คืน ตรงนี้ก็สามารถนำมายื่นที่ปปงได้ อันที่สามเป็นหลักฐานเรื่องของการฟ้องร้องคดีนะครับ
ครับ
ส่วนหลักฐานอื่นๆที่ผู้เสียหายต้องต้องเตรียมก็อย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ การทำธุรกรรมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกรรมเรื่องบัญชีนะครับ เรื่องของอาจจะมีการตอบแชทไลน์หรือว่าส่งข้อความบางกรณีมีการทำสัญญานะครับ ส่วนนี้ก็มาเป็นพยานหลักฐานในส่วนเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายของผู้เสียหายนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อสำนักงานปปงได้รับ ได้รับเรื่องตรงนี้แล้วนะครับก็จะนำเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อพิจารณามีมตินะครับคุ้มครองสิทธิผู้เสียหาย
ครับ
อืม
ในตรงนี้ต่อไปนะครับอันนี้คือกระบวนครับผม
ครับแล้วอย่าง คดีนี้เนี่ยยึดไปแล้วห้าสิบล้านใช่ไหมฮะ
คดีนี้ก็คืออยู่ระหว่างที่ทางเจ้าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยจะส่งเรื่องให้ปปง.
ก็เดี๋ยวเพิ่มมาเรื่อยๆ
เพื่อดำเนินการกับทรัพย์สินครับ
ทีนี้เนี่ยคือว่าหลายท่านเนี่ยโดนไปสี่ล้านบ้างห้าล้านบ้างล้านกว่าบ้างหลักแสนบ้างฮะแล้ววันนี้ตำรวจจับไปแล้ว
ครับ
ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะได้เงินคืนนะ
คือคือตอนนี้คือถ้าสมมุติว่าปปง.ยึดอายัดเสร็จ มีตรงนี้ผู้เสียหายต้องยื่นภายในเก้าสิบวันคือระยะ
เก้า
อืม
เวลา
สิบวัน
ค่ะ
ระยะเวลามันไม่เกินเก้าสิบวัน
เอ๊ะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ยินประโยคหนึ่งว่าผู้เสียหายที่สามารถยื่นเรื่องได้ต้องมีใบแจ้งความ ฉะนั้นคดีนี้ใครที่ยังไม่ได้แจ้งความไม่มีส่วนได้ในวงเงินนี้
ใช่ครับคือเป็นเป็นตัวที่กำหนดไว้เนื่องจากเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเป็นผู้เสียหายจริงที่ควรได้รับการคุ้มครองครับ
ครับ แต่ทราบว่าถ้าเกิดแจ้งความ บางคนไปแจ้งที่ต่างจังหวัดบ้างตำรวจไม่รับแจ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมีปัญหาไปฮะต้องต้องทำไมต้องมารวมตัวกันอีกไหมหรือว่าไงฮะ
คือคือในส่วนนี้ก็คือเดี๋ยวให้ทาง
ให้ให้ตำรวจดีกว่า
ทางครับให้ทางพี่เขาตอบดีกว่าครับ
อ่าแบบนี้เพราะว่าเรามีเบาะแสมาว่าผู้ร้องผู้เสียหายไปแจ้งความเขาอ้างว่าตำรวจไม่รับต้องทำยังไงดีครับ
ครับ
ครับเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อรายการนะครับคดีนี้บกปสนะครับตำรวจสอบสวนกลางเราเนี่ยได้รับ แจ้งความครั้งแรกเมื่อประมาณกลางเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็มีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยณปัจจุบันนะครับ หกสิบเอ็ดรายที่เราสอบสวนเข้าระบบแล้วนะครับความเสียหายประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ
อืม
ต่อมาเนี่ยเรา เราดูแล้วล่ะเราตรวจสอบแล้วว่าบริษัทเอกชนสองรายเนี่ยมีการประกอบธุรกิจโดยยื่นขออนุญาตจากหน่วยงานรัฐนะครับ ก็คือประกอบธุรกิจโทรคมนาคมแล้วก็ตู้เติมเงิน ซึ่งตู้เติมเงินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้อง ขออนุญาตจากธนาคารประเทศไทยนะครับซึ่งซึ่งตัวผู้ประกอบกิจการเนี่ยก็ไม่ได้มีการขออนุญาตนะครับ
โอ้
นี่การตรวจสอบเนี่ยเราพบว่า ช่วงแรกเนี่ยตู้เติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้จริงนะครับ
ครับ
อาจจะกลไกทางธุรกิจที่เขาไปดิวระบบหลังบ้านอะไรมาก็แล้วแต่นะครับต่อมาเนี่ยถูกตรวจสอบพบว่า ไปแอบใช้ลายเส้นของเจ้าที่มีใบอนุญาตนะครับก็เลยก็เลยมีการระงับสัญญากันก็อาจจะเป็นเหตุให้ตู้เนี่ยช่วงหลังเนี่ยเติมไม่ได้นะครับ
อืม
ที่เราตรวจสอบในโมเดลธุรกิจเนี่ยเราพบว่ามีการชักชวน ระดมทุนจากภาคประชาชนนะครับโดยตามที่ทราบแล้วก็คือมีเสนอผลตอบแทนเป็นรายวัน รายเดือนแล้วก็รายปีสูงสุดห้าร้อยวัน
ให้เปอร์เซ็นต์ด้วย
ซึ่งซึ่งการเสนอผลตอบแทนนะครับมันมีความผิดปกติเนื่องจากโดยปกติแล้วการประกอบธุรกิจเนี่ย การที่จะ เฉลี่ยผลตอบแทนหรือคืนกำไรให้กับผู้ลงทุนเนี่ยมันจะต้องมาจากการประกอบกิจการหรือกำไรใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ย fix เลย fixed cost เราคิดคำนวณแล้วตกอ่าสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
สองร้อยสิบเก้าใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ครับ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก สูงผิดปกตินะครับเราก็ ทำการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งเป็น หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับเราก็มีการสอบสวนร่วมกันทำงานร่วมกัน กับทางปปงก็ดีนะครับเราก็ประสานต่อมาแล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานขอออกหมายจับเรา ดำเนินการจับกุมแล้วก็ตรวจค้นตรวจยึดนะครับ ทรัพย์สินรวมถึงตู้เติมเงินเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับเราเข้าไปตรวจที่บริษัททำการตรวจยึดได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด ตู้นะครับซึ่งซึ่งก็พบว่าในขณะที่เราทำการตรวจค้นเนี่ยเราก็ร่วมทดสอบเลย ก็พบว่าไม่สามารถเติมเงินได้จริงตามที่โฆษณาเติมได้เฉพาะซิมการ์ดของตัวเองนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็ผิดแปลกไปจากที่โฆษณาไว้ นะครับ ตอนนี้ในในมุมของผู้เสียหายครับ เรายังมีการสอบสวนอยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีการจับกุมและประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย ก็พบว่ามีผู้เสียหายเข้ามาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายแล้ววันนี้ก็ยังสอบสวนกันอยู่ประมาณสิบรายนะครับที่ที่ตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็ดีเนี่ยที่เรารับไว้สอบสวนเนี่ยก็จะพบว่า มีสำนวนที่ส่งมาจากโรงพักต่างๆเป็นคำให้การก็ส่งมารวมที่เรา
โอ
นะครับตอนนี้ผู้ต้องหาอยู่ในชั้นฝากขังควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำ
้
อืม
ฮะ
นะครับเราก็มีเวลาทำสำนวนประมาณ แปดสิบสี่ วันเพื่อจะส่งฟ้องไปยังอัยการนะครับ เรายังมีการทำงานกันอยู่ยังมีการขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องและก็
อืม
ค่ะ
ทรัพย์สินครับ
แต่ว่าดิฉันสงสัยหน่อย คือตอนจับก็เป็นข่าวใหญ่นะคะ มูลค่าความเสียหายก็เยอะ แต่แปลกใจ ทำไมผู้เสียหายบางส่วนยังไม่แจ้งความพี่เคนโดพอเข้าใจไหมคะ
คือจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผู้เสียหายส่วนแรกเนี่ยจะไม่เยอะเพราะว่าเป็นผู้เสียหายที่เขารู้ว่าเขาถูกฉ้อโกง
อ่า
อันนี้เขารู้ด้วยตัวของเขาเองนะครับเขาก็จะมาก็คือล็อตแรกที่มาเนี่ยก็จะมีกันเท่านี้ที่เราเห็นนะครับส่วนล็อตที่สองเนี่ยกว่าจะมาเขาเรียกว่าช่วงผึ้งแตกรังก็คือช่วงที่โดนจับแล้วเขาถึงจะรู้ว่าเนี่ยฉันเสียหายแล้วนะ
อืม
อืม
ช่วงนี้ตำรวจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยอันนี้นะครับต้องต้องต้องขอบพระคุณท่านนะครับที่
อืม
เดี๋ยวจะมีมาอีกเป็นร้อยเป็นพันเพราะว่าข้อมูลมันถูกพิสูจน์มาแล้วว่านี่คือแชร์ลูกโซ่จริงๆ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยจะต้องมาแจ้งความแจ้งความไม่พอมันมีเรื่องของการเฉลี่ยทรัพย์ด้วยซึ่งมันก็ต้องมาเรียนรู้ขั้นตอนเพราะว่าประชาชนบางคนไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลยนะฮะเราเนี่ยในอาสาของเคนโดช่วยด้วยทุกคนที่เป็นเหยื่อตอนนี้กลายเป็นอาสาหมดแล้วนะครับเป็น
อืม
ครับ
consult ให้กับเพื่อนๆที่โดนหลอกเหมือนกัน
อืม
ว่าจะต้องเอ่อให้การอย่างไรยื่นปปงอย่างไร
ค่ะ
นะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าผู้เสียหายตอนนี้ไปที่ปสได้เลย
อืม
เออ
ครับ
ไปที่ปสได้เลยครับเข้าระบบเข้าระบบได้เลย
ไปได้เลย คือยังไงก็ต้องรับอยู่แล้วใช่ไหมครับผู้กำกับฮะทีนี้เนี่ยคืออะไรที่ที่ที่พอบอกได้
ฮะ ครับ
เรียกว่าพอมีการตรวจสอบไปแล้วนี่เห็นโครงสร้างใช่ไหมฮะเขาเรียกเป็นแชร์ลูกโซ่ยุคใหม่หรือว่าอะไรฮะเพราะว่าผู้เสียหายเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ของ เขาไม่ได้ตู้
ผม ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับคือแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาโดยตลอดนะครับอยากจะเห็นจากช่วงปีที่แล้วที่เราเห็นข่าว
อ๋อ
อันนี้ส่วนที่เราตรวจสอบพบเนี่ยแล้วเราเริ่มจับเป็นจุดสังเกตเนี่ยก็คือว่าตัวธุรกิจแชร์ลูกโซ่เองเนี่ยเริ่มไปหยิบจับใบอนุญาตหรือไลเซนส์เนี่ยจากหน่วยงานรัฐเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองนะครับเป็นเป็นเหตุให้โฆษณาชวนเชื่อได้ง่ายว่าธุรกิจเราเนี่ยได้รับการรับรองจากหน่วยงานรัฐ ทีนี้ ผมก็อยากจะฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวรูปแบบการดำเนินธุรกิจต่างหากที่เราต้องศึกษาให้ดีนะครับเราต้องตรวจสอบผมก็ยังเชื่อว่าไม่มีธุรกิจใดที่ จะเสนอผลตอบแทนในอัตราคงที่และก็สูงผิดปกตินะครับ
อืม ก็พอสมควรนะครับคุณฟังครับอย่างก็แล้วแต่ฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเพจ Facebook นักข่าวภาคสนามนะครับ TikTok นะฮะเดียวเบอรี่นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ฝากติดตามด้วยนะครับ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official แอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ